เป็นไงบ้างลูกผลงานค่ะผลงานผลงานผลงานบ๊ายบาย เป็นพวกแบบ
นี่ทำอะไรคะ
เนี้ยเหรอ จริงๆอ่ะคนธีมวันนี้คืออะไร ชุดทาสี แล้วดู ดูชุด ดูเพื่อน
ดูเพื่อน
แล้วดูกู
ตึง
แล้วดูกู เดี๋ยวดิ ไฮไลท์ค่ะ ใครทำ
ไม่รู้ ไม่รู้มันมาติดตอนไหน
ใครแกล้ง ยังไม่คนร้อนตัว แคท ใครทำพี่นุช ออกมา
พี่ค่ะ
อ้าว กลับทางไหนเนี่ย ดักแม่งเลย
น้ำที่ถูกวิธีและสะอาดที่สุดนะ
ค่ะดี ครูอะไรคะ ครูวิทย์
ครูวิทย์ครูอะไรคะ
ครูอะไรคะครูสังคม
ค่ะ
แล้วครูอนุบาล
ครูอนุบาล
แล้วห้องน้ำอะไร ห้องน้ำอนุบาล ลูกกิ้งคะเสร็จแล้วเราก็ต้องล้าง อันนี้ก็เป็นวิธีการทำความสะอาดลูกกลิ้งก่อนเก็บ ขณะที่คุณติ๊กกำลังทำงาน คนอื่นคะ คนอื่นทำอะไรคะ คนอื่นคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกก็ให้กำลังใจน้องเหมือนกันค่ะ นี่ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you.